ได้ละ ได้คู่ชกของมนุษย์ต่างดาวละ น้ำหนัก 50 โล มีเดิมพันให้ด้วย อายุ 53 ปี มาได้อยู่บ้านแคนน้อยหนองเลิง เสี่ยวโจ้ นี่ เสี่ยวโจ้ เสี่ยวโจ้ เสี่ยวโจ้เพิ่นพามาหา เสี่ยวโจ้พามาหานักมวย มาได้อยู่แคนน้อยหนองเลิง โอ้ บรรยากาศกับ ปูนาปลาขวัญมันสิหลายเนาะ บัดนี้เนาะ ไอ้น้ำแห้งลงจักหน่อยนี่ เอาเส้นไหน เส้นไหน ขวาบ่ โอเค โอเค มาตามหานักมวย เพื่อไปชกกับมนุษย์ต่างดาว เนื่องจากว่าหมอลำเขียวลาวถอน ลาวสภาพร่างกายบ่ได้ มาบ้านแคนน้อยหนองเลิง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร มาตามหาแล้ว
สารวัตรปลอมตัวนี้ มันว่าหยังครับ
ลักไปไหน
มันลักไปอัน อยู่ท่งพุ้น
อยู่ท่งไสอะ
อยู่นี่อะ ท่งอะ หัววัดนี่ เกี่ยวเขานี่
เอารถเกี่ยว คนเกี่ยว
รถ เอารถเกี่ยว ไปหนังไปหยัง
ไปหาชกมวยวันที่ 4 นี่แล้ว
เอ้ย
ไปชกบ่
เอาเที่ยวก่อนมันชกอยู่มันทง
บ่ มันชก มันบ่มีเวลา
มันแหงขาเจ็บ
บ่
ขามันไป
บ่อยากให้มันไปชกคนใดหรอก
เสียไปข้างหนึ่งหรอก
ตั้งแต่เงินขามันเสีย
ขามันไอ้มันโรคเกาต์กินมัน คือกันกับปู่นี่ ปู่ก็นอนอยู่นี่ ขาก็โรคเกาต์
เป็นโรค 10 บ่
อ๋อ
โรคเกาต์โรค 10 นี่แหละ
ท้องบวม
คือว่าอยู่ท่ง ว่าไหนมันอยู่เขาจับอยู่ท่งมันซอยอยู่นั่นบ่
เอ๊ะ
คือว่าชกอยู่ว่าไงหั่น
มันสิจัดอยู่กันนี่หยังเหรอ
ว่าอยู่ท่งนี่ว่าเงินไหนเขาอยู่ท่งกันบัก
ส่งมาแล้วเด้ ส่งผ่านมาแล้ว
แก้มนี่
เออ
แก้ม เออ มันชกอยู่
อันนี้ก็ชกเล่นซื่อๆเด้ บ่แม่นชกอีหลีเด้ อันพ่อใหญ่
เออ มันชกเล่นนั่นล่ะ
เออ
เออ
เอาคนเฒ่าบ่
เออ เอาไปเล่นบนเวทีซื่อๆ
เออ
เอาล่ะ เจ้าว่าสิมาบอก สิมาให้ลาวซอย มันไปชก เสียค่าแรงให้ลาวก็มีอยู่ดอก
วันที่เท่าไหร่หั่น
วันที่ 5
ที่ 5
เออ ที่ 5 มันสิแค่น้อยว่า โอ้
โอ้ย มันแค่น้อยอยู่
มันแค่น้อย วันที่ 25
เอ้ย บอกไปทัวร์หนึ่ง
วันที่ 4 ที่ 5 เดือนหน้าพุ้น
เออ วันที่ 5 เดือนหน้า
โอ้
เออ ยังมาหามัน ยังมาหา
ต้องถามมันซะก่อน
เออ สิไปหามันอะไรอยู่นี่
มีเบอร์แล้ววะ
เอ้ย เบอร์โทรศัพท์มัน
โทรหาลาวให้ขึ้นมานะ
ไปแล่นลงไปโลดไป มันบ่ไกลดอก
หัววัดว่าไงพ่อ
นี่ ไอ้เส้นหน้าศาลานี่แม่นบ่ เส้นหน้าศาลานี่ แล่นตรงไปเลย ไปข้างวัด ไปประมาณจัก 100 เมตร
เออ
ประมาณ 100 เมตรก็ฮอดแล้ว
เออ มาเนี่ย มา โจ้มาหากับนักบินมาหาว่าซั่น โจ้มันโทรมาหาว่าซั่น
แม่นบ่น้อ นกเล็กลูกหนองเลิง
มานี่ พาไป เอา ซ้อมมวย เดี๋ยวพาไปตีมันละ สิตีมันสิซี่เนี่ย ว่าบินเนี่ยมาซก มึงมีหาได้
อ๋อ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ มาอยู่รถเกี่ยวเนี่ย
เออ
นี่ครับ
ตีมันสิซี่ มึงตีมันสิซี่
นกรักลูกหนองเลิง
ตีมันสิแล้วตัวทอง
เนาะ
ตีเมื่อวันที่ 5 บ่
เออ เออ คู่อีกคนนี้
เออ
มึงซ้อมมวย มึงซ้อมไปเลย ตัวน้อยๆเท่ากันมึงมันตี
เออ ตัวน้อยๆดอก 40-50 โล
เออ
มนุษย์ต่างดาวเขาว่าเป็นมวยดอก สร้างสีสันเนาะ
เออ
สร้างสีสันซื่อ วันนี้
กะมื้อนั้นเจ้าก็เห็นอยู่ในจุลหงษ์
เออ
เออ มันก็เห็น มันก็
เห็น
ตัวเท่ามึงเอาลูก บินเอา
ลูก บางหนึ่งแฮงตัวใหญ่ตัว
ฮะ
บางหนึ่งมันแฮงตัวใหญ่ตัวหมดแม่นบ่
แม่น
นี่เอาลูกมาให้
อ๋อ อันนี้ตีสร้างสีสันซื่อๆ บ่ต้องเน้น
เพราะว่าคุยกับทิดสิทธิ์อยู่เมื่อวานนี่
เออ บ่ได้เน้นเรื่องผลแพ้ผลชนะกันปานใด
เออ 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 ได้
แต่บ่หยังคือว่า ให้มีความบันเทิงน่ะ
เออ
ให้บันเทิง
ที่เด็กว่าอยู่อัน แม่นบ่ว่าซั่น นักบินคือจังลงกัน ว่าพ่อใหญ่เขียวสิตี พ่อใหญ่เขียวเคยตีมวยเป็นบ่จงว่า
พ่อใหญ่เขียวบ่ ย้าน
ฮะ
ย้านพ่อใหญ่เขียว
ว่า
พ่อใหญ่เขียวถอนแล้ว
เออ เออ
เอาซอยกันเนาะ รถสิลงรายการได้เด้บัดนี้
ครับ ครับ
เอา โอเค โอเค แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
รูปก็ตามนั่นล่ะ ตามที่สิทธิ์ส่งให้นั่นล่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยว ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็
53
53 ปี มาเกี่ยวข้าวอยู่ครับนี่ มาเกี่ยวข้าวอยู่ เราชื่อว่านกรักลูกหนองเลิง นกรักลูกหนองเลิง ตอนนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่ นี่ คู่ชกของ เป็นอดีตมวยเก่า คู่ชกของมนุษย์ต่างดาว PK นี่นะครับ คนนี้นะครับ โอเคเนาะ เอา จังซี่ จังซี่ สุดยอดครับ